งอนเหรอ ฮารี่งอนยายเหรอ ใครมา เอาใครมา เร็ว ลี่ ลี่งอนยายเหรอ ดูลี่ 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 ใครลูก ดูลี่มองใครอะ ใครเหรอฮารี่ ฮารี่ ฮารี่มองใครอะลูก ใครเหรอ ไม่มีใครเลยนะ นี่ทำยายตกใจเนี่ยลี่ ใจไม่ดีแล้วนะ ฮารี่มองแบบเนี้ย งอนไปถึงไหนเนี่ย จะงอนไปนานไหมอะ หืม งอนนานไหมอะ งอนนานไหมอะ ฮะ ใครฮารี่ ฮารี่มองอะไรลูก หืม แปลกๆนะฮารี่เนี่ย ฮารี่ ฮารี่ ลี่ ลี่